ครับ สวัสดีครับ เผอิญว่าวันนี้ ไปเจอครับ นานๆไปดูทิ้งแล้วไปเจอ เขากำลังเป็นอย่างนี้อยู่ อันนี้คือเน่านะครับ เชื้อราลงครับ เนี่ยเน่าแล้ว กิ่งนี้ก็ไปแล้ว กิ่งก็จะประมาณนี้ ไปแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ทำการ ฟ้านดู ว่าไปถึงไหน เดี๋ยวดูก่อนเช็ครอบนอกก่อนว่ามันมี รากไหนนักที่ไป นี่ครับ รากนี้ไปแล้วนี่เน่า เห็นไหมครับ เน่ามันจะนิ่มๆเน่า ถ้าเกิดราก ยังไม่เสียคือยังแข็งอยู่นิ่มเหมือนกันเนี่ย การเน่าของเขาคือจะเน่าจากปลายมหาโคน อันนี้ผมจะลองตัดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แค่นี้พอผ่านครับ นี่ครับ เอ่ยกล้อง ก็ยังไม่ผ่านจริงครับเดี๋ยวซ้ำอีกสักที เดี๋ยวซ้ำอีกทีครับใจเย็นเดี๋ยวหาไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวหา รากเน่าก่อนมีกี่เส้นแน่ อันนี้หนึ่งเส้นนะครับ อันนี้ถ่ายมือ หนึ่ง แล้วก็ทำมือหนึ่งนะครับ ไม่ได้มี นี่อีกเส้นหนึ่งครับ เน่าแล้วนี่ ตอนนี้ยังดีอยู่ นี่เส้นนึงครับเริ่มละ นี่เริ่ม ไปปลายเริ่มละ เริ่มออกดำ นี่ไปอีกเส้นหนึ่งนี่เส้นใหญ่เลย เส้นนี้ จะดูก่อน เส้นนี้ถ้าเกิดเราเป็นไปได้เราตัดนี่เลยครับ ตัดใจเลย ได้รัดออกมาใหม่ นี่รวยครับ รากนี้ คนละรากกันนะครับคนละอันกัน แล้วเดี๋ยวพลิกให้ดูอีก อันหนึ่ง ปึ๊บนี่ครับอันนี้ที่ว่าผมบอกว่าจะตัดทิ้งนี่อันนี้ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าในเนี้ยจะเป็นไงเปล่า เดี๋ยวต้องรอ นี่ นิ่มหมดแล้วเนี่ย ลากไปหมดแล้ว ส่วนรากนี้ ดีครับแต่อีกรากเสีย จะตัดนี่เลยครับ กันลามตัดนี่เลย อย่าเหลือครับอย่าเสียดายครับ เกิดเจอต้นไม้ชวนชมเน่าเนี่ยอย่าเสียดายเด็ดขาด ยังไงไงก็ต้องคว้านให้เลย อ๋อเขาเคยมีเน่ามาก่อนแล้วครับเนี่ยที่ผมแก้ไปเมื่อ ตอนเขาต้นเล็กๆนี่ครับ นี่ ผมไม่ได้ตัดทิ้งไปตอนรากเขาต้นเล็กๆที่เขาเน่า ก็หายมาแล้วก็มาเป็นอีกครับจนกระทั่งต้นขนาดนี้ก็เป็นอีก เดี๋ยวผมขอเปิดตัดอันนี้ทิ้งให้ดูครับนี่ รากนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีดคมไหมถ้าเกิดมีดไม่คมก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ นี่ครับรากตัดออก มีรอยช้ำนะครับ เนี่ยเน่าหมดแล้ว นิ่ม นี่ครับ รากคือไม่สวยครับ สีไม่สวย นี่ครับ ข้างในจะออกเป็นรองช้ำแล้ว เดี๋ยวผมจะหาดูว่าจะต้องตัดถึงนี่ไหมหรือตัดถึงนี่เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยว ตัดตรงนี้ก่อน ตัดรากนี้อีกรากก่อนเพื่อความชัวร์ ตัดนี่เลยครับ เดี๋ยวขอวางโทรศัพท์ตัดก่อนนะครับรากมันใหญ่ นี่ครับมาดู ตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวเนี่ย รากไม่เป็นไรครับแต่สีออกน้ำตาลน้ำตาลช้ำๆเนี่ย ต้องเอาออกครับถ้าเกิดเราไม่ออกเดี๋ยวเขาก็จะเน่าเป็นอย่างนี้นี่ อย่างนี้นี่ ดำอย่างนี้ ลามเร็วมากครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ตัดซีซัวไม่ได้ เสียเนื้อด้วยแล้วก็ อ๋อเราเข้าไปสักครึ่งนิ้วก่อน ลองจริง มีดพอได้ครับคมอยู่ รับมาแล้ว มือเดียวครับลำบาก มีดเล็กด้วย ไม่คิดจะเจอครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราไม่ตัดเห็นไหมครับเมื่อกี้ ยังอยู่แค่นี้แล้วลามออกนี่ แต่พอเราตัดใหม่อีกทีนึงอ่ะนี่ครับเข้าใจกลางแล้ว เนี่ยเข้าใจกลางแล้วแผ่ออกข้างแล้ว ผมว่าต้องไปถึงนี่แหละครับเพราะว่ารากนี้ที่เราตัดที่แรกจำได้ไหมครับคือรากนี้ คือรากอันนี้ เดี๋ยวลองตัดนี่เลยครับ ตัดอย่าไปเสียดายครับของวันนี้ ถ้าเกิดคิดว่าจะเอาเขาไว้อย่าเสียดายเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดคุณเสียดายเมื่อไหร่ เน่าทั้งต้นครับ นี่ไงครับเห็นไหมครับ ก็ยังต้องตัดอีกครับเนี่ย ไม่พอนะครับ เดี๋ยวขอ พื้นที่นิดนึง ห้ามเสียดายเด็ดขาดตัดทีละนิ้วครับความลึก แต่ละท่อน ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายแหละครับกว่าเขาจะใหญ่ได้ขนาดนี้ แต่เราต้องตัด เขาให้สุดครับ ให้จบ ก็ยังไม่ผ่านครับก็ยังต้องตัดอีก นี่ครับ เขาก็เริ่มกินแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ย ดำๆเนี่ย นี่ครับอันนี้ก็เริ่มแล้วทำ ไส้ล้มแล้วถ้าเกิดพูดตามหลัก ทางบ้านผมอ่ะเขาเรียกไส้ข้างในล้มเหมือนกับไส้